ฮัลโหล
แม่แม่
ฮัลโหลแม่
ยายมานี่ ยายมานี่ มันโทรมา
เรียกยายมาหน่อยลูก
เรียกยายมาหน่อยที่ลูก
ไปครับ
98ครับ
98พารวยครับผม
โอ้ยอย่างน้อย เราไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไปหาแม่สิ
เป็นมันยาย
โทรศัพท์มานี่มา
หนูใส่รองเท้าอยู่
ใส่รองเท้าอยู่ว่างั้น
ค่อยเดินไปหายาย
ค่อยๆเดินไปนะลูก
บอก98พารวย
ใช่ ใครบอก
ครับ สวัสดีครับแม่
จ้า
ครับแม่บูชาหงส์มันบ่ <laughs> หัวขวนเอาแม่ วันนี้แม่ให้ตัวใดก่อนเหรอ
วิ่งตัวไหน
ให้วิ่งตัวใดก็วิ่ง
วิ่งกะ สำหรับบนเนาะ6กับ7ล่าง0กับ1
บน วิ่ง6กับ7บ่แม่
แม่น
วิ่ง6กับ 7
ล่าง 0กับ1
ล่าง0 0หรือ2
0 0
0กับ1
0กับ1
จ้ะ
ครับผม แล้วจับคู่บนเลยแม่
จับคู่บนก็สิมี96
ครับ9
95 97
9 5
06 05 07 16 15 17แค่นั้นละเก้าตัว
9 5 9 6 9 5
9 7
95 96 97
ครับผม
แล้วก็05 06 07
ครับ05
และ
06 07ครับผม
06 07 แล้วก็15 16 17แค่นั้นละเก้าคู่
15กับ17
16
15 16 17
ครับผม
แต่ว่าเลขฉันมันบ่อยพลาดเลยคือ36คู่เลยล่ะที่บ่พลาด
36คู่เอาแม่เน้นๆมาเลยนะวันนี้ว่าโค้งสุดท้ายเลยแม่
โค้งสุดท้ายก็มีแต่อันนั้นละ
ครับแม่เน้นตัวใด
นั่นละ
ตัวบนแม่เน้นตัวใดนี่ บน
เน้นบ่
ครับผม
เน้น97กับ90จักมันสิแม่นบ่แม่น95 96 97 90นี่ล่ะ
ครับผม
97
บัดนี้เลขล่างก็05 06 07 15 16 17เท่านั้นล่ะ
05 06
06 07 1
15 16 17แต่ว่าเน้นเน้นเน้นเลยก็96นั่นล่ะล่างนะ ล่างนะ96เงินไปเลย
ล่าง 96บ่
สิซื้อได้บ่ จ้า บนกับล่างคือกันหมดเลขล่างมากมากกว่านี้เลขมันมากคือกัน
โอ้ครับผม
มันออกมันสิออกคือกันเด้อมันสิคล้ายๆคือ06แล้วก็70นี่แหละ ถ้าข้างบนออก95ล่างมันก็ต้องออก96 คันบ่ออกทุกเทียบกับตัวอื่นแล้วบัดนี้คันบ่ออก
ครับผม อืม
ไปตัวอื่นหมอลำจำจ้าเนี่ยเลขมันวันพุธมันบ่แน่นอนไหมจ๊ะหมอลำจำจ้า
คันบ่เงียบเลยคือ โอ้เลขวันพุธนี่บ่แน่นอนบ่คือวันจันทร์วันอังคารไปทีนี้เนาะ
ถ้าสิให้แน่นอนคือเล่นหมดล็อก36ตัวในเท้าเงินอย่างเดียวรับทรัพย์โลด36ตัวบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับหนึ่ง
ว้า โอ้มันก็ทุนบ่หลายเด้เฮ็ดนี่แม่
เล่นได้บ่ เมื่อไรก็เล่นลัก6และ7ก็จบตัว6ก็มีหยัง 6ก็
โอ้ เฮา เฮาเล่นหลักเอาเนาะแม่เนาะ
6 มี บ่ได้เด้อเน้นหลักมันบ่
ครับผม
61 62 63 64 65 66 67 6ตัว
ครับผม
7กับ71 72 73 74 75 76 77จบอย่างละ6ตัว12ตัวเท่านั้นได้เงินโลด
ครับผม
ไม่ต้องไปเล่นหยังไงน่ะคันมัก0กับ0ตามนั่นละ0 02ฮอด07
ครับผม
มัก0กับ02ฮอด02ฮอด07 0นี่อย่าทิมเด็ดขาด
โอ้งวดนี้ติแม่
ทิมบ่ได้เลย02 03 04 05 06 07 6ตัวจบ
ครับผม
เล่นแค่นั้นแล้วก็ต้องเล่นไม้ตัวแล้ว เล่นแค่นั้นแหละเล่นลักศูนย์นั่นแหละแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม
ป้าไว้จะมาฟังดอกศูนย์มาแน่นอน
อืม
เลขล่างนี่สัญญาณมันออกอันประชุมเอเฟกนะ
โอ้ครับผม
ประชุมเอเฟกตั้งแต่วันที่10เท่าไหร่มันเล่นประชุมเอเฟกมัน3 มื้อเนาะ
ครับผม
3 มื้อมันก็สิเป็น1 1 4 1 5 1 6 1 7ไปจังซี่ละ18 19ไปจังซี่ละประชุมเอเฟกของวันที่19
ครับผม อืมอืมอืมครับครับ
ล่างนั่น เน้น96ไปซะกับ19ไปเอาจังซี่ซะ
ครับ
เอาง่ายๆซะบนเนี่ยเอา 02 00บนเนี่ยเอา02ถึง07จบ
เน้น ครับผม
02 03 04 05 06 07จบเลย
ครับผมให้เน้นหลักศูนย์เนาะ
ล่างกะ จ้าล่างกะ ล่างอะล่างแม่นบ่ล่ะ
ครับ
92 93 94 95 96 97จบแล้วไปก็12 13 14 15 16 17ได้เงินโลด
อืมครับผม อ่า
เอาเงินเลยย่างละ12ตัวบน12ตัวล่าง12ตัวจบ
ครับผม อ่า
นั่นล่ะกันที่วิ่งก็วิ่งไปโลดวิ่ง 6กับ7นั่น
อ่า วิ่งไปเนี่ยบ่เคยพลาดแม่นบ่แม่
บ่จ้า กันที่วิ่งกันที่วิ่งให้ถือวิ่งขาดนี่คือ0
อืม ครับผม
02 03 04 05 06 07จบ ไปเรื่อย บอกให้เจ้าเรียนรัก0 02 ถึง 07น่ะ
ครับเรียนตามหลักที่แม่วิ่งให้นี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับผมอ่ะขอบคุณแม
เป็นยัง่ไง
เป็นยังไงถามเพิ่นถาม
จ้า
ครับว่าอย่างไรแม่
เป็นยังไงผู้ที่หาขายเลขให้เราได้เงินหลายบาทเติบไม่ได้มันถือเราได้เราใจถือใจแค่ว่าผู้ที่หา
ว่าเพิ่นว่าอยู่หมู่บ้านนี่ ให้
ว่า
ตัวเลขมาผม บนสองคู่ล่างสองคู่แต่ว่าเลขวิ่งบ่ให้มาผมก็เลยข้องใจได้โทรมาหาแม่ตัวว่าแม่จะให้เลขวิ่งตัวใด
เนี่ยคือขายเลขง่ายให้เราหลายอยู่ได้อย่างนี้จักมันถือได้เงินบ่เนาะเนาะอาจารย์นี่นะสะดอก
<laughs> บ่
ขายชุดที่เขาฮะ เราว่าได้ทั่วอยู่เด้แหละเราว่าถือกับเราได้ทั่วอยู่เด้
<laughs> ครับผม
ตาเซเมนข้างขวายิกยิกยิกก็ได้เงินบ่เราบ่ได้เงินค่าผ้ากินแท้
<laughs> แนวเอาเพิ่นให้ แต่จับคู่มาเพิ่นว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นบ่ให้ผมมาผมก็เลยแบบโทรมาหาแม่ตัว
เอาใจสั่นละวิ่งโลด
ก็ ครับผม
6 กับ 7 แต่ละบน
ครับ
ล่างกลาง9กับ0น่ะ0กับ1ก็ได้ล่างนั่นเอาใส่กันเลยนะ
ครับ ครับ
เอาตั้งเอาเก้าตั้งกับ0กับ1ตั้งแม่นบ่
ครับ
ตั้งไว้จังเทิงนั่นตั้ง3ตัวนั่น901ตั้งไว้ แล้วบัดนี้ก็เอามาบัดนี้เอา5กับ6กับ7นั่นใส่จบ
อืม
ครับผม
แค่นั้นล่ะจับคู่ให้แล้วเด้อหั่นถือว่าถูกแล้ว
อืม
อืม
901
หนึ่ง
เอาตัวใดมาจับแม่
อยู่ข้างบน
5 6 7
ตั้งข้างบนเอาทุ่มข้างใต้นี่ละทุ่ม 5 6 7นี่ละ
ห้า ห้าหกเจ็ดมาจับใส่กันเนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้าแค่นั้นก็จบแล้วอย่างละ3ตัวจบ
ครับ ครับผม อ่ะเอา
แต่ว่าฉันฝันเมื่อคืนเห็นแดงจริงคืนจักสิออกบ่ออก
ตัวใดแม่ตัวใด
โอ้ยจะมันผีหลอกบ่เคยฝันออกท้องแม่มาซะบ่ฝัน
บ่เอาบ่แน่ดิแม่
อันเขียนนั่น ผีมันเป็นผีมันเป็นคือกาคือนก
ครับ
แต่ว่าหน้าเป็นคนเอาเขียนใส่มือให้ฟังข้างซ้ายนี่บนเด้อล่ะข้างขวานี่ล่างเด้อว่าซั่น
โอ้
มันตัวใดล่ะอาจารย์ว่าซั่นเด้บ่ต้องเอิ้นอาจารย์ดอก แม่นี่พ่อนี่เป็นปู่ว่าซั่นตัวใดล่ะ
โอ้
มือข้างซ้ายนี่เป็น40เด้อล่ะมือข้างขวานี่เป็น72พุ่นนะโอ้
ครับ
ยผีหัวหลอนไม่เห็นกูเสียเงินเราคิดว่าอยู่
<laughs>
72เด้อล่ะว่าซั่นกับ 40พุ่นนะคือคนละเรื่องกันเนาะบัดนี้ซั่นดอก
ครับผม เออคือบ่เข้ากันแท้ติ
แต่ว่าในล็อก บ่แต่ว่าล็อก36โตนเขาดิมัน02 03 04 05 06 07นั่น
โอ้มี
อันวิ่งศูนย์น่ะก็คือได้กี่
ครับผม
จ้า 36โตนั่นเจ้าก็สิรู้เจ้าล็อก36โต
ครับรู้ครับผม
ลูกบ่ นั่นล่ะมันสิออกในล็อก36โตแต่คันผีบ่หลอกกันก็สิถูกเลขฉันซื้อ 40 44อย่างละ10,000
อืม
บาทแต่ว่าบ่ได้ซื้อน้ำอาจารย์ดอกซื้อน้ำผู้อื่น
ครับผม
แล้วก็ซื้อ72 27น่ะอย่างละหมื่นนี่กันหมด40,000แล้วบ่เกิดมาต้องแม่เฒ่าปานนี้บ่เคยฝันจังซั่นเด้อ
โอ้ครับผม
ผีมาบอกผีอยู่หน้าเก่าหน้าฉันนั่นแหละแต่โยมบ่เว้นอยู่แม่หน้าแต่เก่ามัน40ไร่เนาะ
ครับผม
โอ้ยผีอยู่หน้ามาบอกเลขจักสิหลอกคือบ่หลอกเด้อจังมาบ่กล้าบอกไผย่านผีตัวหาเสียเงิน
อืม
40กับ72นั่นน่ะ
ครับ
ในหลอกมันมีเด้ในหลอกมันมีเด้72ถึง7702ถึง07นั่นมันมีในล็อกน่ะลัก7น่ะ72ถึง07 72ถึง77ตามนั่นละวิ่งก็เจ็ดรถจ้าบนน่ะ
ครับ อืม ครับผม
6กับ7ล่างก็วิ่งไปเลย0กับ1ไป
ครับ
ล่างก็จะเป็นเก้าเท่านั้นละวะยันจะละเก้าละมาแก่แต่ละเก้ามาแก่แต่92ถึง97จบ
ครับผม ขอบคุณแม่หลายๆครับผม
92 93 94จ้าจ้า
แม่ ขอบคุณหลายครับผมที่รบกวน
บอก เน้นเด้อลาง96เด้อ
ครับผม
บอกเน้นแรก96เลย
ครับเน้น96
61มันซื้อบ่ได้ดอกอันปูน่ะให้เอ็นเครื่องเดียว
บ่
เอาค่ะขอบคุณหลายๆ
ก็ ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมที่ มุนปุยปานไก่เคลียร์พี่น้อง เขียนฝ้าวเพราะว่าเพิ่นก็เว้าเร็วเหลือเกินนะพี่น้องพี่ครับผม บ่ไปแวะๆเขียนนำกับบ่ทันพี่น้อง อ่ะสรุปแล้ว อ่ะของแม่บูชาหงส์ วิ่งบน วิ่งบน6กับ7นะครับ6กับ7เน้นที่97นะครับผมนอกนั้นก็เป็นตัวร่องหมด FC แคปหน้าจอไว้เลขเพิ่นหลายคู่อยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้เน้นที่หลัก6กับ7บนนะพี่น้องส้มเด้อบน ส่วนล่างวิ่ง0กับ1วิ่ง0กับ1นะครับผม ให้เน้นที่1กับ0แต่ว่า เน้น1กับ0แต่ว่าคือให้มาก96ให้เน้น96กับ19เส้นดินะพี่น้องส้มกะงงคือกันนะพี่น้องชื่อเอา FC บ่งงหรือจะงงกะเอาไปพิจารณากันพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวมือใกล้ๆมือโค้งสุดท้ายแอดจะ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมประมาณวันที่15เด้อพี่น้องเด้อแอดจะโค้ง15คือวันพรุ่งนี้มื้อรืนนี้อ่ะนะครับผม อ่ะขอคลิปนี้ขอให้โชคๆหมานกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม